ขออัญเชิญเทวาน บนชั้นฟ้า จงลงมาเป็นเกณฑ์เป็น ประถม ครั้นว่าได้ฤกษ์ดี ที่อุดม เป็นประถมมงคลฤกษ์ให้ เบิก ชาย ประนอมหาดนมัสการประสานเนกล่าวไหวพระไหวเจ้า เป็นมงคลชัยไหวพระพุทธเลิศลามไหวพระธรรมเลิศลา สาวกพระสัมมา ประสงค์ทั่วไป ไหวพระอินทร์พระพรหมไหว พระยอมพระการไหวอิศวรเนืองอาจกลไกลา สิงโคนไหวนารายสี่กร ลดเอฟเฟกต์ลงหน่อย ที่ท่านเป็นใหญ่ก็ไหวฤาษีขอดอมโลกประนอมไหวทั่ว ฤาษีตาบัว ฤาษีตาไฟพระฤาษีกรายกอที่รุ่งโรจน์เรื่องเวทว่าคุณครูพระพิฆเนศพระพิฆนายเอาครูปราดสวานะครูอาจสวา ทั้งคนนาคอาจพัวครากสอนไทยก็ไหวพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทางก็ไหวแม่ ย่านางที่อยู่ในป่าใหญ่ก็ไหวแม่พ่อสอบแม่ทอรณีแม่คงคาแม่อาเค และแม่พระพายก็ไหวคนมารดาผู้เมตตามาปอกเกตน้อยคุณครูนักเทศทุกทุกองค์ไป ครูพักลักจำนะครูพระมาครูสอนให้เชี่ยวเชิงกลอนอย่าได้ขาดหายองค์เท พทั้งสิ้นผืนดินและแผ่นฟ้านอเชิญเสด็จลงมา นาวะอวยพรชัยขออัญเชิญพระสัมมา สัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือกล้าวเหนือพร้อมขออัญเชิญพระพรหมโย บาซ้ายก็เชิญพระนารายณ์มโยบาขวาก็เชิญแม่ คงคา มาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระการมาเป็นกล่องดวงใจนี่หมอสมยศขอบอก พี่น้อง ทั้งหลายสมยศขอบอก พี่น้อง ทั้งหลายเชิญมา ไว้วาย จะขอริเริ่ม เพิ่มนิพรนะทุกท่านทุกคนนะจงพึงฟังนะโปรดจองนะดำริว่าตรีตรองบ้างสมยศจะแล ให้ฟังเรื่องกำเนิดคอนกึ่งพุทธกาลนมนานไม่น้อยสองพันห้าร้อย กึ่งผ่านพ้นบรรดาปงศาสตร์มาป่า ที่ซ้อนแทบจะท่วมทนนาพระท รณีมีหญิงกับชายน้ำยายกับตานางให้กำเนิดมา แต่เดิมทีนะตราบเท้าตายายวอดวายเป็นพี่ลูกหลานยายเม นาสืบเนื่อง กันมาบรรดาฝูงสัตว์ที่ลงมาเกิดนำเอากำเนิดเกิดในคับพา ทั้งแสนลำบากยากเย็นหนักหนาว่าต่างคนต่างมา เนบต่างๆการนาธาที่บายก็นายพระ บาลีแพทย์สองเคราะห์มี เป็นหลักฐานเมื่อนาคกำเนิดนะเข้ามาเกิดในครรภ์แม่ ของนาคนั้นน่าจะแพ้ขับพานาคจอง กำหนดนะคอยจดคอยจำสบยอดจะร้องและรำไปตามคำสอนมาฟังและแผ่ทองครองพระมารดาแม่เราอาวร อยู่ในวิญญาณเมื่อนาคกำเนิดนะเกิดมาเป็นกายแม่เราวุ่นวายขอนำมาวางในมนา กำเนิดที่จะเกิดมาก็ตอนนั้นมารดาก็เริ่มขาดฤดูนามันให้คลื่นเหียนนาอาเจียนนอนจมนึกว่าเป็นลมนมารดา ไม่รู้ว่าคำเช้าไม่ขายนามันให้หดโนนะต้องนอนคุดโค ร้องไห้ครวญครางก็ใจแม่เงางอยแม่คอยโกรธง่ายอยากจะกินวุ่นวายมากมายหลายอย่างก็อยากจะกินส้มอ นครชัยศรีก็อยากจะกินเล่นเจงที่สวนยายจางก็ลูกงอกเมืองจานอีกทางมาดานเบดังก็มังคุดนะฝรั่งที่เมืองจันทบุรีก็อยากจะกินนาองุ่นนะมันให้งุนงานนะอำเภอสามพรานนครชัยสิงห์ทั้งสมบางมดนะเขาวรสนวานเดงทุเรียนนันที่เมืองนนท์ในนันนาเขาเรียกการยาวนวลาวอีรวง เจ้าของแห่นห่วงพ่อไป ซื้อหา ตับรถอย่างดีนาที่ศรีราชาก็อยากจะกินพุทรา ที่เมืองระนองอยากจะกินนาโคลาบนครนาประทอมแม่ อยากกินซ้อมน้ำมะม่วงออกร้องนะเล่นจีล้างสาดในมะพร้าวลองก็องไอโรคแพ้ท้อง มันทรมานถ้าแม่อยากกินเด่นในโลกเข้ามาจากพร้อมถ้าแม่อยากกินซ้อมนักกล้วยสุกโลกไม้ก็มาจากแง่มนุษย์ก็กันทั้งหญิงหรือชายหรืออีกหนึ่งในก็มาจากป่าหิมพานต์แต่ไม่รู้นาคพิษนี่เขามาจากไหน นาทยังสงสัยก็นึกอยากจะประสานต้องถามแม่จำเนียนดูก็จะได้รู้เหตุการณ์ ว่าแพ้ท้องนาคพิษนั้นแน่เข้ามากันอย่างไร ให้เจ้านาคได้ฟังว่าโอ้แม่ นะตอนที่นาคอยู่ในท้องของแม่นั้นเป็นอย่างไร กล่าวให้ลูกนาคได้สดับรับฟังนะ โอ้ โอ้ เอ้ยคึกนะคึกนะคึกเงกนะคึกนะคึกนะคึกเกกนะคึกเกกนะมาแม่ตั้งครานประมาณหนึ่งเดือนนะก่อนเลือดลอยเลื่อนแน่ดูเรือนรางเอาสองเดือนผ่านไป เส้นได้ลอยควางว่าสามเดือนให้ลางนะก็รางแง่ขึ้นมา พอได้สี่เดือนก็ดูเหมือนว่านานแม่คอยนับวันนะไม่เคยจะเว้นเกิดมาเป็นวันก็เหมือนดัง มีเวรนะลำบากยากเย็นนะทุกชั่วโมงยามพอเดือนที่ห้าเข้ามาไม่ไม่ดูท้องแม่ ก็ใหญ่ ใครใครก็ถามแม่จำเนียนฉันเอ่ยจะคลอดเมื่อไรก็ถามไถ่ไปตามนะมารู้จักนามก็พากันถามทักทายแต่พอคลอยเคลื่อนเข้าเดือนที่หกนะว่าเด็กทารก ก็เริ่มเคลื่อนไหว ทั้งเด่นทางด่านทุกวันไม่ไหวก็แม่ไม่ สบายก็ทองใส ระบอบลำบากไม่บ่นนะแม่ทนลำบากว่าตกทุกข์ได้ยากลำบากสะสมนาคฟังไว้หน่อยอย่าปล่อยหูทวนลมมา จงฟังคำพร้อม หมอสมยศเนพันรนาง นี่แหละนาพ่อนาคพีจาครั้นว่าแม่ จะกินข้าวใส่สายก็กลัวว่ากุมารนั้นจะแสบท้องจะเดินเนิน ก็ยังย่องอยู่แต่เบาเบาครั้นว่าแม่จะวิ่งย่องย่องหรือก็กลัวขยาวลูกในครันในท้องของแม่นั่นหรือกลัวจะกระทบกระแทก ยามแม่จะเดินจะนั่งแม่ก็คอยเหนียวหนาวจะเดินเหินก็ไม่ได้เกินก้าวกลัวจะไปพลาดความประมาทมีอยู่ทุกอิริยาบถแม่กลัวรันทดดวงหรือไทยแม่นี่อะไร เฝ้ารักษาพระคันมา หาอันตรายไม่ได้ จะทำสิ่งใดหรือก็กลัวจะกระทบกระเทือนลูกรักในอุทธรกลัวว่า กุมารจะเสื่อมคลายหมดแล้ว แม่สละสวยสละสาวคราวอุ้มทอง แม่ไม่ร้องแม่ไม่บ่นแม่ทนได้ แม่ถนอมจนครันแก่แม่เต็มใจ จะหาใครเหมือนแม่ แพ้ทุกคน ครบสิบเดือนเคลื่อนคลอดรอดชีวิต แม่ใกล้ชิดลูกน้อยคอยฝึกฝน ถึงลำบากอย่างไร ใจแม่ทน สายเลือดข้นเต้าแม่กลั่นปั่นลูกกิน แม่ป้องรินป้องไร มิให้ผ่าน แม่สงสารห่วงลูกยากว่าทรัพย์สิน แม่ไกวเปเฮกล่อมเป็นอาจิน แม่ไม่ผินแม่ไม่ผันทุกวันมา ยามลูกสุขแม่สุขสมอารมณ์ชื่น ยามลูกขืนแม่ขมระทมกว่า ยาม ลูกไข้แม่อดนอนร้อนอุรา ยามลูกยาอับโชคแม่โศกใจ ยามลูกหิวแม่หิวกว่าน้ำตาร่วง แม่เป็นห่วงดิ้นรนหาเอามาให้ แม่แม่อดหมดข้าวปลาไม่ว่าไร แม่สละได้ลูกอิ่มแปลแม่ทนเอา ใครไหนเล่าเฝ้าอบรมบ่มนิสัย แม้เติบใหญ่ไม่ท้อถอยคอยนั่งเฝ้า พระคุณเลิศลูกโศกสันช่วยบรรเทา ใครไหนเล่ารักมั่นเท แม่ฉันเอง เออ เออเง ชะเอ เง เอ เง ย ปวดท้อง ร้อง คราง เอ เง เง เงยทนไม่ไหว เออ เงย นี่จะทำ อย่างไร เอ เง เงยการ ดีเอ งง ชะเอง เง เงย ปวดท้อง แทบทน ไม่ไหว เอ เง เง เงเอ่ยในคราวนี้ปานประหนึ่ง ชีวิต จะตัก สาย เออ เง ชะเองเองเงยลูกนาคเอ้ยจงคลอดมาเองเง เง เงยเถิดลูกรัก อย่าทรมานแม่นัก เง เง เงยจงคลอดมาเง เง เง เงย แม่ปวดท้อง แทบสิ้น แรง ลงนอนตะแคง ครวญคราง จนสุริยา ลอยละลอง แม่เรือมานอนปวดท้อง ช่างทุกข์ระทมเหลือที่ เสียงเร่งเรรายร้องลาน เสียงจากกระจันจอแจ ออกใจของผู้ เป็นแม่
ธรรมรัศมิง
นี่มานไม่คอย
สังฆรัศมิง
จะเด
มาตาปิตุรัศมิง
ขอบุญทาน
ทั้งต่อหน้า
แม่ก็เคยทำ
และรับหลัง
แต่ทำไม
ที่ควรก็ดี
มีกาม
ที่มิควรก็ดี
นอกเข้ามาเก
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ย อกใจ ของแม่
นะโมตัสสะ
นี่เอ่ยเห็นที่จะแย่คราวนี้ แม่มาปวดท้องเสียจนตัวเกรง แม่มาปวดท้องเสียจนตัวเกรง แต่ทำไม ลมแบงของแม่ ไม่มี โอ เอ้ยคึกนะคึกนะคึกเอกนะคึกนะคึกนะคึกเอกนะคึกเกกนะมาแม่ตั้งครานประมาณหนึ่งเดือนนะก่อนเลือดลอยเลือนแน่ดูเรือนรางเอาสองเดือนผ่านไป เส้นได้ลอยควางว่าสามเดือนให้ลางนะก็รางแงขึ้นมา พอได้สี่เดือนก็ดูเหมือนว่านานแม่คอยนับวันนะไม่เคยจะเว้นเกิดมาเป็นวันก็เหมือนดัง มีเวรนะลำบากยากเย็นนะทุกชั่วโมงยามพอเดือนที่ห้าเข้ามาไม่ไม่ดูท้องแม่ ก็ใหญ่ใครใครก็ถามแม่จำเนียนฉันเอ๋ยจะคลอดเมื่อไรก็ถามไถ่ไปตามนะมารู้